สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ก็มาพบกับสบายสบายคนชอบพระ เช่นเคยนะครับผม มาพบกันในวัน สบายสบาย วันหยุดนะครับ วันนี้ผมก็มี พระมาให้เพื่อนๆ มาให้ FC ได้ชมกันนะครับ ซึ่ง องค์นี้ก็เป็นองค์เก่านะครับที่ผมได้มาเมื่อคราวที่แล้วในคลิปที่แล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้จัด เข้าชุดของท่านแล้ว ในที่สุดผมก็หาท่านเจอแล้ว ก็โอเค ใส่กรอบให้ท่านเรียบร้อย มาในวันนี้ผมก็จะมา นำพระ ปิดตาองค์นี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ซึ่งเป็นพระปิดตาพิมพ์ชลูดนะครับผม องค์นี้ ซึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นของ หลวงพ่อท่านใดนะครับ แต่เนื้อหามวลสารดูแล้วน่าจะ มาจากสำนักเดียวกันกับวัดสะพานสูงนะครับผม น่าจะมาจากสำนักหลวงปู่เอี่ยม เดี๋ยวเรามาลอง แกะชมเนื้อเลยนะครับ อยากจะแกะให้ เพื่อนๆได้ชมดูเนื้อว่า เนื้อหามวลสารของท่านเป็นยังไง ซึ่งเนื้อหามวลสารแบบนี้ส่วนมากก็จะเจอแต่กับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง หรือไม่ก็หลวงพ่อทองสุข แต่ก็จะเป็นสำนักเดียวกันนะครับ แต่องค์นี้ผมก็ ไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าจะใช่หรือไม่นะครับ ลองชม ไปพร้อมๆกันนะครับผม พักนี้ผมก็ ห่างหายจากการ ทำคลิป พอสมควรนะครับ ก็ต้อง ขออภัย FC ด้วยนะครับผม เนื้อหามวลสารนี่ใช้ได้เลยนะนี่ ลองชม แกะด้านข้าง ต้องแกะด้านข้าง ซึ่งองค์นี้ผมก็เพิ่งได้มาใหม่นะครับได้มาใหม่เมื่อ2 วันที่แล้ว ลองส่องดูเนื้อดูนะครับผม ว่า เนื้อข้างในท่านจะเป็นยังไงมั่ง ซึ่งเป็น ปิดตาพิมพ์ชลูด เนื้อหามวลสาร ตรง ท้องของท่าน ก็เหมือนกับจะมี ตัวเลขนะครับ หลวงปู่ท่านจะให้โชคไหมเนี่ยหลวงปู่ท่านให้โชคหรือเปล่า ซูมใกล้ๆ เพื่อนๆ FC ท่านใดที่พอจะทราบก็ แนะนำกันมาได้นะครับผม ซึ่ง เนื้อหาผมได้ดูแล้วก็มีความแห้ง แล้วก็มีมวลสารด้วย เม็ดขาวๆ จะมีเม็ดขาวๆกับเม็ดสีน้ำตาล มีอยู่ทั่วนะครับ ซึ่งพระปิดตาเนื้อแบบนี้ส่วนมากก็จะ มาจากสำนักวัดสะพานสูงนะครับ เนื้อคล้ายๆกับเนื้อข้างนะครับ ออกน้ำตาลน้ำตาล ถ้าองค์ไหนที่แก่ มวลสารก็จะเห็นมวลสารอย่างชัดเจนเลย ก็สวยงามนะครับผม ดูด้านใต้ฐานท่าน ลองส่องดูเนื้อตรงใต้ฐาน มีเม็ดขาวเม็ดแดงอยู่นะครับ ก็ถือว่าเนื้อหามวลสารก็ ใกล้เคียงนะครับผม ใกล้เคียงอยู่ แต่ผมก็ไม่การันตีนะครับว่าจะแท้หรือไม่นะครับ คือในสายตาผม ที่ผมดูมาผมก็ค่อนข้างจะมั่นใจอยู่ แต่ก็ ก้ำกึ่งนะครับ ก้ำกึ่ง ตรงนี้เนื้อหามวลสารเห็นชัดเจนเลย บริเวณนี้เห็นชัดเจนเลย เนื้อมีความแห้ง เนื้อหามวลสารมีความแห้งและก็มัน เพื่อนเห็นเม็ดสีน้ำตาลไหมครับ เป็นมวลสารนะครับผม ไม่แน่ใจว่าจะเป็นหลวงพ่อทองสุข หรือเปล่านะครับ หลวงพ่อทองสุข วัดสะพานสูง โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ FC ทุกท่านมีความสุขนะครับ ดูกันแบบ บ้านๆนะครับผม คลายเครียดนะครับอย่าซีเรียสนะครับผม เฮงๆรวยๆกันนะครับ มีความสุขกันทุกคนสวัสดีครับ